ฮะไปดูเรื่องนี้ครับตายายสองท่านนี้นะเจอโควิด -19 เล่นงานเหมือนกันสองท่านเนี่ยนะครับอายุรวมกันนะฮะ เกือบ150 ปี
โอ้
โอ้โฮ
นะครับ
เท่าไหร่นะคะ
นะฮะเกือบ150 ปีคนละ70
โอ
ก้ว่านะปุ้ยแต่ว่าท่านประกาศขายดวงตา
ค่ะ นี่
อีกแล้วเหรอฮะ
มีคนขายอีกแล้วอ่ะ
คือรู้ว่าผิดกฎหมายแต่ไม่ได้แล้วนี่ต้องใช้ต้องมีเงินประทังชีวิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมาช่วยครับ
ค่ะ
นะฮะหลังจากที่นางฮองก่ำเกลี้ยงอายุ72 ปีกับนายบุญเชี่ยวสินสวัสดิ์อายุ74 ปีท่านเป็นผัวเมียกันนะฮะผู้ภาษาชาวบ้านเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญนะครับหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ขายของไม่ได้ประกาศขายดวงตาครับเพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้ หลังจากเป็นข่าวไปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับนายวัฒนาพุทธิชาติครับ ทราบเรื่อง จึงรีบนำทีมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตัวแทนธนาคารต่างๆไปเยี่ยมครับไปเยี่ยมสองท่านนี้ตายายสองท่านนี้ที่บ้านพักในตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยทันทีเลยนะ เมื่อเจอหน้าท่านผู้ว่าศรีสะเกษยายฮองก็เล่าชีวิตของเธอให้ฟังบอกว่าท่านผู้ว่า ฉันกับผัวเนี่ยนะ ขายขนมในตลาดนัดตามหมู่บ้านแต่พอเมื่อปี 2556 เนี่ยก็ไปซื้อที่ดินปลูกบ้านในตำบลสำโรงตกลงราคากัน 90,000 ฉันเนี่ยผ่อนจ่ายไปแล้ว 80,000 ปลูกบ้านเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะซื้อตั้งแต่ปี 56 ลองคิดดูเถอะเหลืองวดสุดท้ายจะจ่ายอีก 10,000 ก็ติดต่อขอจ่ายเงินนะฮะแล้วก็จะให้เจ้าของที่เนี่ยโอนที่ให้ปรากฏว่าเจ้าของไม่ยอมครับ ไม่โอนบอกว่าจะเก็บไว้ให้ลูกและแถมยังไล่ออกจากบ้านด้วยไล่ตายายคู่นี้ออกจากบ้านด้วยไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ได้เงินคืนมา 80,000 บาทแหละแล้วก็เอาเงินมาซื้อที่ดินใหม่มาปลูกบ้านอยู่ขณะนี้ จนมาเจอสถานการณ์โควิด -19 ตลาดนัดปิดงานต่างๆไม่จัดนะฮะทำให้มีเงินมาใช้หนี้ค่าวัสดุปลูกบ้านเอ่ยนะครับแล้วก็มีค่างวดรถอีกคือลูกสาวเนี่ยซื้อไว้ให้ทำมาค้าขายนะฮะค้างค่างวดมา4 เดือนแล้วนะครับกลัวจะถูกยึดรถแหละจึงประกาศขายดวงตาครับ
อืม
จะเอาเงินเนี่ยมาใช้หนี้แล้วมาประทังชีวิตกันสองตายาย หลังจากยายฮองประกาศขายดวงตาและให้เบอร์โทรศัพท์ให้หมายเลขบัญชีนะครับมีคนบริจาคเงินมาเป็นเงินกว่า 50,000 บาท
โอ
ค่ะ
้
ยายทำไงรู้ไหม
ทำไงฮะ
ฮะ
พอ ฉันพอเพียง
ครับ
คนช่วยฉันขนาดนี้แล้วประกาศปิดรับบริจาคครับ
โอ้
โอนเงินเข้ามาให้แล้วก็ขอร้องว่าไม่ให้ขายดวงตา หนูจะช่วยถ้าขาดเหลือยังไงให้โทรมาหาหนูหนูจะช่วยเต็มที่ นี่หนูคนนี้อายุ30 ปีผู้หญิง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โอนเงินมาให้ที่มีความเมตตาให้ชีวิตใหม่ของยายสองตายายในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็อย่างที่บอกฮะพาไปหลายหน่วยงานเลยนะครับไปช่วยกันดูแลช่วยเหลือคุณตาคุณยายที่ก็ทำมาหากินสุจริตนะไม่ต้องย่อท้อ จะต้องมาประกาศขายดวงตาทำไมนะครับก็เลยให้เจ้าหน้าที่ธนาคารของรัฐมาร่วมกันวิเคราะห์หน่อยจะให้ความช่วยเหลือยังไง ตกลงได้แบบนี้เดี๋ยวก็จะเอาหนี้สินมารวมในที่เดียว
อืม ครับ
นะฮะโดยที่ดินมีอยู่ใช่ไหมเอาที่ดินมาจำนองกับธกส.แล้วคราวนี้ชำระหนี้เนี่ยเป็นรายปี
อืม
ค่ะ
ที่มาหาได้กินไปเป็นเดือนๆที่หาไม่ได้กินไปเป็นเดือนๆแล้วเดี๋ยวพอครบปีค่อยจ่ายธกส.ครับ
โอ้แต่เราไม่รู้นะพี่เบิร์ตกว่าโควิดมันจะหายไปอ่ะจะมีอีกสักกี่คนที่ออกมาประกาศขายดวงตาตัวเองอ่ะ
ค่ะใช่
แล้วจะได้ความช่วยเหลือแบบนี้ทุกคนไหมอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ อา